วันนี้หมอโจ้ก็จะแสดงวิธีการทำ Subcision นะครับ น้องเป็นแผลจากการที่มีอุบัติเหตุบริเวณหางคิ้วเนี่ยไปชนกับขอบพื้นห้องน้ำเป็นรอยหลุมยุบลงไปนะครับ หมอโจ้ก็จะแสดงวิธีการทำ Subcision นะครับ โดยการใช้เข็มชนิดพิเศษนะครับ ชื่อว่าเข็มโนคอนะครับ เข็มชนิดนี้เนี่ยปลายจะแหลมคล้ายใบมีด เราก็จะสอดเข้าไปใต้ผิวหนัง แล้วก็ไปตัดพังผืดที่อยู่ข้างใต้ พอพังผืดหายไปเนี่ยรอยยุบตัวของแผลเป็นก็จะเด้งฟูขึ้นมา เนื้อก็จะสร้างขึ้นมาใหม่ รอยหลุมก็จะตื้นขึ้นนะครับ เข็มปลายแหลม ด้ามเนี่ยเป็นเข็มแต่ปลายเหมือนเป็นใบมีดเพื่อไปตัดพังผืดนะครับ ก่อนหน้านี้น้องได้แปะยาชาไปแล้วนะครับ แต่ตอนทำก็ยังอาจจะรู้สึกเจ็บอยู่บ้าง แต่ว่าก็จะไม่มากแล้ว ถ้ามีอาการเจ็บมากในบางรายก็มีการฉีดยาชาได้นะครับ เสร็จแล้ว เราทำ Subcision แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำ Pico Laser เพื่อกรอผิวด้านบนให้เรียบขึ้นด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ